สวัสดีครับ มาคุยถึงประวัติ พระนาคปรกใบมะขามรุ่นนี้กันนะครับ นี่คือพระนาคปรกใบมะขามรุ่นหนึ่ง หลวงพ่อกวยชุตินทโร ที่ออกวัดซับลำไย หลวงปู่หมุนเสกนะครับ รุ่นนี้ ปรกใบมะขามหลวงพ่อกวย หลวงปู่หมุนพิธีเสาห้า บูชาครู พิธีสมปรารถนา สุดยอดพิธีเสาห้า บูชาครู หลวงปู่หมุน อายุหนึ่งร้อยห้าปี ยอดพระเกจิอาจารย์ห้าแผ่นดิน จัดพิธีพุทธาภิเษกถึงห้าวาระนะครับ รุ่นนี้ วาระที่หนึ่ง ทำพิธีเททองหล่อรูปเหมือน รูปหล่อพิมพ์เบ้าทุบ ครอบน้ำพุทธมนต์ รูปหล่อครึ่งซีกที่ติดข้างขันน้ำมนต์ หลวงปู่หมุนอธิษฐานจิตเดี่ยวนะครับ และท่านยังเป็นประธานเททองที่วัดป่าหนองหล่ม จังหวัดสระแก้ว ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองห้าสี่สาม นะครับ วาระที่สองนี้ทำพิธีพุทธาภิเษกที่อุโบสถวัดสุทัศน์ วันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองห้าสี่สาม โดยมีนะครับ หลวงปู่ละไมวัดโพเย็น จังหวัดเพชรบูรณ์ อายุหลักร้อยปีนะครับ ช่วงนั้นก็ท่านอายุหนึ่งร้อยหนึ่งปี มีหลวงพ่อเพี้ยน วัดเกริ่นกฐิน จังหวัดลพบุรี มีหลวงพ่อหลุย วัดราชโยธา หลวงปู่ผล วัดโนนทอง จังหวัดลพบุรี หลวงปู่จันทร์ วัดนางหนู หลวงพ่อสินชัย วัดโพเย็น จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็จะมีหลวงพ่อถนอม คณะสงฆ์วัดสุทัศน์ วันพิธีพุทธาภิเษก วาระที่สองนี้นะครับ ปลุกเสกกันช่วงเวลาตีสองครึ่งนะครับ ของวันพิธีพุทธาภิเษกเสาห้า วาระที่สามนี้ จัดพิธีพุทธาภิเษกที่วัดป่าหนองหล่ม ในวันที่ แปด เมษายน ปี สองห้าสี่สาม โดยมีหลวงปู่หมุนเป็นประธานพิธี ร่วมกับหลวงปู่กองอายุ หนึ่งร้อยสอง ปี ในช่วงนั้นนะครับ ท่านอยู่วัดสะมณฑลจังหวัดอยุธยา มีหลวงปู่ละไมวัดโพเย็นจังหวัดเพชรบูรณ์ อายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีในในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็จะมีหลวงพ่อสมจิตวัดบ้านด่านที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเอีย แล้วก็จะมีหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน มาอธิษฐานจิตตั้งกฐินไฟปลุกเสกเดี่ยวให้ก่อนนะครับ ในช่วงเวลาตีสามกว่าๆเพื่อเป็นปฐมฤกษ์ แล้วท่านก็เดินทางกลับในเวลาตีสี่ครึ่ง ดูในวาระที่สามนะครับ เป็นพิธีที่สุดยอดนะครับ หลวงปู่หมุน หลวงปู่กอง หลวงปู่ละไม หลวงพ่อสมจิต มีหลวงปู่สวง มาอธิษฐานจิตตั้งกฐินไฟให้ก่อนนะครับ สุดยอดนะครับพิธีนี้ แล้วก็จะหลวงปู่หมุน เวลาพุทธาภิเษกจุดเทียนชัยให้อีก มีพระเกจิดังประจำสี่ทิศนะครับ นี่คือวาระที่สาม วาระที่สี่นี้ที่วัดซับลำไยนะครับ วันที่ เก้า เมษายน ปี สองห้าสี่สาม หลวงปู่หมุนอธิษฐานจิตปลุกเสกตั้งธาตุหนุนธาตุ ท่านทำพิธีชักยันเลยนะครับ ในวาระที่สี่นี้ แล้วก็วาระที่ห้าที่วัดสุทัศน์ ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายน เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที ที่อุโบสถวัดสุทัศน์ และพิธีมหาสมปรารถนา เพื่อสมทบทุนสร้างศาลา เทิดพระเกียรติที่วัดซับลำไยสามัคคี อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีนะครับ จัดพิธีปลุกเสกใหญ่ที่วัดซับลำไยวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองห้าสี่สาม เป็นอีกวัตถุมงคลที่หลวงปู่หมุนเสก วาจาสิทธิ์ของหลวงปู่หมุนได้กล่าวไว้ว่านะครับ ก่อนท่านจะละสังขารก็คือ ของของฉันสร้างเองกับมือ ใครมีไว้บูชา จะหมุนโชคลาภร่ำรวยตลอด ทำมาค้าขึ้น เจริญลาภเจริญยศ ขอให้เป็นคนดีนะครับ แม้แต่ฉันตายไป ของของฉันก็ขลังกว่านี้อีกร้อยเท่า น้ำลายไอปาก ลมปราณที่บรรจุลงใน วัตถุมงคลด้วยพุทธคุณพลังจิตอันเข้มแข็งของฉัน ย่อมเป็นหนึ่งไม่เป็นสองนะครับ นี่คือวาจาสิทธิ์ ที่หลวงปู่หมุนท่านได้พูดไว้ก่อนท่านละสังขาร วัตถุมงคลที่ปลุกเสก ในการจัดสร้างใน พิธีนี้นะครับ ก็หายากตอนนี้หายากนะครับ ลักษณะของ พระนาคปกรุ่นนี้ก็คือข้างหน้าจะเป็นพระนาคปกนะครับ มีตอกโค้ดด้านข้าง ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีเลขหนึ่งไทยข้างบน มีคำว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโร ข้างล่างก็จะเป็นยัน และก็จะมีคำย่อ วอแหวนจุด จอช้างจุดยอยักษ์นะครับ เป็นอีกวัตถุมงคลที่พิธี ปลุกเสกหลายวาระมาก มีหลวงปู่หมุน หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินมาช่วยปลุกเสก หลวงปู่หมุนเป็นประธาน ชักยันในพิธีด้วยนะครับ สุดยอดแล้วครับ เหรียญรุ่นนี้ ขอบคุณที่รับชม ช่องอวดของขลังชาแนล